กราบสวัสดีและสบายดี เอฟ ซี จากฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาพ่นยาอีกนะครับ ติดเครื่องมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ แฟนผม ฉีดก่อนวันนี้ เพราะว่าผม ยังธุระยังไม่เสร็จนะครับ นี่เราจะมาพ่นนางแง้นี่นะครับ ดอกทุเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ เพราะว่าของการพ่นหางแง้นะครับ เมื่อวานนี้พ่นไม่เสร็จ ได้จากพันลิตรมั้งเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ เข้ามา เลยงานต่อนะครับ แต่หางแง้ยังไม่บานหมดบางบางต้นก็หมดแล้ว เหลือไม่กี่ต้นที่เป็นดอกอย่างนี้นะครับ มาโอเคไปลุ้นนะ นะครับ ไปดูด้วยกันนะครับว่าจะ ติดขนาดไหนหางแง้ของ ผมวันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดูนะครับ เพราะว่า ฝนก็ไม่ได้ตกแต่ หางแง้ลวงนะทุกคน เห็นไหมนี่เรือ จุกละ ดอกจุกละลูกนะถ้ามันติด นี่เหมือนตัวนี้นี่ สองลูกนี่ แต่ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะติดไหมหรือว่ายังไงเพราะว่ามันยังหางแง้ยัง ไม่ยังไม่เสร็จยังไม่สุดอยู่นี่ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมไปลากสายให้แฟนก่อนนะครับ อืมไก่ไก่นะครับทุกคน ผมก็ลากสายวันนี้ ให้แฟนผมฉีด ตอนเช้าๆเลย เมื่อก่อนส่วนมากผม ฉีดก่อน แต่วันนี้ให้แฟนผมทำก่อน เพราะว่าผมติดธุระปวดท้องนะครับ นี่หางแงแต่ยังไม่ล้วงช่วงนี้ แต่บางต้นก็ล้วงไปแล้ว แล้วก็ลากสายเนาะ สายก็ประมาณสัก เกือบสองร้อยแหละสองร้อยเมตร ร้อยกว่าได้แหละแต่สองร้อยน่าจะไม่ถึง ไม่รู้มวกมันไม่ปลดเลยนี่ไม่รู้มันทำยังไง หรือว่ามันอายไหมหรือว่ายังไง ให้ผมปลดให้ด้วย ถ้าปลดเองมันไม่ปลดแต่หางแง้มันรุดเร็ว แต่มวกมันไม่ปลด ไม่รู้เรียนปีนี้มันเรียนขี้อายหรือว่ายังไง บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆวันนี้ก็สีมืดๆ แต่ฝนไม่ตก อากาศแบบนี้น่าจะฟ้าปิดนะ ตอนเย็นๆแต่ตอนเช้านี่แดดมีแสงแดดแล้วนะ เล็งเครื่องอีกไหม ได้ไหมแค่นั้น บางลูกก็ขึ้นลูกเลยนะบางลูกบางต้นก็ขึ้นลูกแล้วแต่บางต้นก็ยัง ยังไม่ขึ้นลูก นี่อย่างนี้ โอ้บรรยากาศดีๆนะ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราพยายามทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน มันก็รุดเองม่วงนะแต่เรา ไม่มีเวลา ถ้าทำทุกต้นทุกต้นทุกวันอย่างนี้มัน ไม่ไหวนะครับ โอ้ฝั่งนั้นกำลัง ชืบทอดใหม่ ปลูกใหม่เพราะว่า แต่แปลงนี้หลายปีแล้วนะที่ผมมาอยู่นี่ ไม่เห็นมันตัวไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะหน้าดินนะ ข้างบนเป็นลูกแล้วก็มี หลวงแล้วก็เยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนั้นไปบูบี้ รุ่นก่อนหมด รุ่นหลังยังไม่หมด เพราะว่ามันยังไม่บานที แต่ตัวนี้น่าจะติดแล้วนี่ น่าจะติด แต่รุดเยอะนี่ กิ่งข้างหลังส่วนมาก โอ้ติดติดติดข้างบนติดแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมแถวกิ่งเนี่ยลูกขาวๆนะ แต่ใช้ได้อยู่ต้นนี้ แต่บางต้นก็ลงแทบจะหมด แต่ไม่มีทางเลือก เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้แผลที่ มันติดเชื้อ เชื้อราเชื้อโรคเลย แต่ต้นกิ่งนี้น่าทำท้าน่าจะติด นี่ ได้เวลาเลยได้งานทำเพิ่มแล้วนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เห็นไหม มันไม่ออกนี่ถ้ามันไม่ออกนะมันลูกมันไม่สวย รัดไว้นี่เป็น เป็นครอบเลยนี่เห็นไหม ถ้าเราปลดมัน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 ไม่เป็น น่าจะติดกิ่งนี้ซีกนี้ โอ้ลายลุ้นยังบานอยู่ก็มี นี่แผลนี้ ที่ผมทากไว้เมื่อก่อน มันเป็นเชื้อโรค ก็หายแล้วนี่สร้างเนื้อขึ้นมา รอบๆเลย ถ้าเราทากแล้วเราต้องมันทายานะต้องพยายามทา ยาให้ เพื่อให้มันแห้งเร็วถ้าเราไม่ได้ทามันก็ แผลไปอีกลามไปอีก ก็มาจบกันแค่นี้นะครับขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ